ค่ะและนอกจากเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าบางๆบางๆเพื่อที่ระบายอากาศได้ดีใช่ไหมคะนอกจากนั้นเวลาที่เราออกไปข้างนอกบ้านใช่ไหมคะในฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะมีแสงแดดที่จ้านิดนึงใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆควรจะหา อุปกรณ์นะคะที่ป้องกันแสงแดดนั้นเพื่อลดความร้อนที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างเช่นอะไรบ้างคะ มีร่มใช่ไหมคะร่มกันแสงแดดนะคะนอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ หมวกกันแดดนะและมีอะไรอีกคะ แว่นกันแดดใช่ไหมคะเด็กๆ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับป้องกันแสงแดดนะคะใน ฤดูร้อนนะคะเพราะว่าเด็กๆทราบดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยร้อนอบอ้าวร้อนหนักจริงๆนะคะและฤดูถัดไปเป็นฤดูอะไรคะ เป็นฤดูอะไรคะเด็กๆคะ เก่งมากค่ะเด็กๆคือฤดูฝนนะคะซึ่งฤดูฝนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะมีฝนตกเกือบทุกวันเลยใช่ไหมคะเวลาที่ฝนตกมาถ้าเราไปเล่นน้ำฝนเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้เราเป็นยังไงคะ ไม่สบายได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆควรจะมีอุปกรณ์ป้องกันน้ำฝนนะคะไม่ให้ตัวเราเนี่ยเปียกปอนจากน้ำฝนเวลาที่เราอยู่ข้างนอกบ้านนะคะหรือว่ามีธุระที่จะต้องออกไป ทำข้างนอกบ้านในระหว่างที่ฝนตกอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะอุปกรณ์นั้นก็มีอะไรบ้างคะเด็กๆสามารถตอบได้หรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะเด็กๆคะมีร่ม ร่มกันฝนอะไรอีกคะ เสื้อกันฝนใช่ไหมคะเสื้อกันฝนเนี่ยเขาก็จะทำมาจากวัสดุที่ น้ำเนี่ยไม่สามารถแทรกซึมเข้ามาในเสื้อผ้าของเราได้นะคะบางอันก็จะ ทำมาจากพลาสติกใส พลาสติกบางๆนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถทะลุผ่านพลาสติกมาได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยมีเสื้อกันฝนมีร่มกันฝน สมัยนี้คุณครูก็สังเกตเห็นว่ามีหมวกกันฝนใช่ไหมคะ มีหมวกกันฝนที่คลุมมาถึงเนี่ยใบหน้าได้เลยนะคะนอกจากนั้นทำยังไงคะเวลาไม่อยากให้รองเท้าเปียกในฤดูฝนทำยังไงคะก็จะต้องสวมรองเท้าบูทใช่ไหมคะรองเท้าบูทที่ทำมาจากพลาสติกทำมาจาก ยางนะคะเพราะว่าน้ำไม่สามารถแทรกซึมเข้าได้ และในฤ